วิธีการเล่นบทบาท Mystic Wolf หรือมนุษย์หมาป่าลี้ลับ ในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Pro มนุษย์หมาป่าลี้ลับ เป็นฝ่ายมนุษย์หมาป่า ทุกๆคืน มนุษย์หมาป่าลี้ลับ จะลืมตาตื่น และเลือกเป้าหมายพร้อมกับมนุษย์หมาป่า และหลังจากมนุษย์หมาป่าเลือกเป้าหมายแล้ว ผู้ดำเนินเกมต้องเรียกให้มนุษย์หมาป่าลี้ลับลืมตา เพื่อเลือกเป้าหมายหนึ่งคน ผู้ดำเนินเกมจะต้องบอกว่าเป้าหมายที่มนุษย์หมาป่าลี้ลับเลือกเป็นบทบาทอะไร พวกเรา GamesKradarn ขอแนะนำว่าให้เขียนบอก เพื่อไม่ให้คนอื่นรู้ว่ามีบทบาทอะไรบ้าง หรือหากเพื่อนๆมีวิธีการอื่นๆ ก็คอมเมนต์บอกเป็นแนวทางให้พวกเราหน่อยนะครับ และนี่คือบทบาทมนุษย์หมาป่าลี้ลับ ผู้ล่วงรู้บทบาทที่แท้จริงของทุกคน ซึ่งอยู่ในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Pro ถ้าสนใจบทบาทไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ